เกิดอะไรขึ้น อุ้มสิริยากร เผยสาเหตุบินด่วนกลับไทย ทำเอาแฟนๆ เป็นห่วงไม่น้อย เมื่อจู่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่ อุ้มสิริยากรต้องบินด่วนกลับประเทศไทยแบบไม่ทันตั้งตัว หลายคนนะคะอดสงสัยไม่ได้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ล่าสุดนะคะ สาวอุ้มก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นระบุว่าทำหัวใจหล่นไว้ที่กรุงเทพ กลับไทยไปเติมพลังอย่างเร่งด่วน มีเวลาจริงๆ แค่ 3 วันเต็ม แต่ได้เจอทุกคนที่รักในชีวิต เพื่อนมารับตั้งแต่สนามบิน กินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ พี่อุ๋ย เพื่อนปองมานอนค้างด้วย ได้ไปตีพิกเกิลบอล ได้ไปหาอาจิ๋ม ไปทำบุญกับเพื่อนนิเทศ ได้ไปเจอก้องทรงกรดและอุ้มหลานๆ เจอพี่เอ๋ยพี่นก และเจอคุณจูนกับบอมอีก คือเป็นการข้ามปีที่ดีต่อใจมากถึงมากที่สุดของที่สุด อันนี้เป็นภาพรวมก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะโพสต์เล่าแยกเป็นเรื่องๆไป พร้อมกับเขียนข้อความเพิ่มเติมว่า ฉันฝากหัวใจไว้ที่กรุงเทพ แม้จะเป็นทริปสั้นๆ แค่ 3 วันเต็ม แต่ก็อัดแน่นไปด้วยความรัก ดีใจมากที่ได้เจอทั้งคุณพ่อคุณแม่น้องสาว แม่ทูนหัวและเพื่อนสนิท เป็นการส่งท้ายปี 2025 และเริ่มต้นปี 2026 ที่วิเศษสุดๆ รู้สึกได้รับพรและเติมพลังมาจนเต็มเปี่ยมเลย ถือเป็นเรื่องราวดีๆ รับต้นปีค่ะ ที่ยืนยันว่าต่อให้จะอยู่ไกลแค่ไหน แต่บ้านและคนที่รักก็ถือเป็นชาร์จพลังที่ดีที่สุดเสมอ เดี๋ยวเราจะมารอติดตามกันต่อไปค่ะว่าคุณอุ้มจะมาแชร์โมเมนต์แยกย่อยในแต่ละวันยังไงบ้างค่ะ